ยามเย็นครับกับบราห์มันเลือดร้อยเพศเมีย หย่านมชุดใหม่ ของลุงเชาวน์ฟาร์มครับ นี่ พลังมัดกล้ามเนื้อมโหฬารมากครับชุดนี้ ดูตูดยับย่นดีเหลือเกิน สันหลัง เบลเลอร์เลย เด่นมากครับ อืม ดูได้ทั้งวัน อืม ตูดเบลเลอร์เลย